สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกเลยนะคะ กับช่อง มักเด้า Channel ค่ะ มาวันนี้นะคะเพื่อนๆเราพาเพื่อนๆนะคะ มาชมแบบบ้านสไตล์โมเดิร์นนะคะ ขนาดเล็กกระทัดรัดนะคะ ในราคางบประหยัดค่ะ ในราคา 100,000 บาทนะคะ รวมค่าช่างค่าวัสดุอุปกรณ์เรียบร้อยทุกอย่างแล้วนะคะ ซึ่งบอกไว้ก่อนเลยนะคะว่าค่าช่างนะคะจะอยู่ที่ประมาณ 25,000 บาทนะคะ แล้วก็จะเป็นค่าวัสดุอุปกรณ์อยู่ที่ 75,000 บาทนะคะ ซึ่งตัวบ้านนะคะจะขนาดอยู่ที่ 3 เมตรคูณ 6 เมตรนะคะ ซึ่งพื้นที่ใช้สอยทั้งหมดจะเป็นทั้งหมด 18 ตารางเมตรนั่นเองค่ะ จะมี 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำนะคะ แล้วก็จะเป็นบริเวณระเบียงนั่งเล่นหน้าบ้านเล็กๆนะคะ ซึ่งราคานี้นะคะจะรวมบริเวณเทปูนรอบข้างของตัวบ้านแล้วนะคะ แล้วก็จะเป็นบริเวณระเบียงหน้าบ้านก็คือนี่คือรวมเบ็ดเสร็จแล้วนะคะ ในงบที่ราคา 100,000 บาทนะคะ ซึ่งตัวบ้านนะคะจะเป็นสีม่วงนะคะ ลักษณะจะเป็นเช่นนี้นะคะ ซึ่งจะเป็นทรงสไตล์โมเดิร์นนะคะ ในงบราคาประหยัดจริง ๆนะคะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆนะคะ บางคนอาจจะ ใช้งบนะคะ ประหยัดกว่านี้นะคะ ก็เปลี่ยนหน้าต่างนะคะ ซึ่งเป็นหน้าต่างไม้ก็ได้นะคะ ราคาก็จะถูกลงกว่านี้นะคะ แต่คืนนี้เจ้าของบ้านนะคะ จะใช้เป็นหน้าต่างแบบกระจกนะคะ ตัวนี้เป็นบริเวณด้านข้างของตัวบ้านนะคะ นี่ค่ะ พอเดินมานะคะ จะเป็นบริเวณด้านหลังของตัวบ้านค่ะ ด้านหลังของตัวบ้านนะคะ ก็จะปูพื้นนะคะ เทพื้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะจัดตกแต่งนะคะ ด้วยต้นไม้นะคะ เพื่อให้ความร่มรื่นและความสวยงามเกี่ยวกับบ้านนะคะ ซึ่งบ้านตัวนี้นะคะ จะออกแบบสไตล์รีสอร์ทนะคะ ในงบราคาที่ 100,000 บาทค่ะ ที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นบริเวณในส่วนของห้องน้ำที่ต่อเติมออกมานะคะ นี่ค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็นบริเวณด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งของตัวบ้านนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะจัดตกแต่งนะคะ เอาต้นไม้นะคะ มาวางนะคะ เพื่อให้ความร่มรื่นและความสวยงามของตัวบ้านค่ะ ซึ่งตัวบ้านนะคะจะไม่มีอะไรมากนะคะ ก็จะเป็นแค่1ห้องนอนแล้วก็เป็น1ห้องน้ำนะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถจินตนาการได้เลยนะคะ ว่าบ้านตัวนี้จะออกมาลักษณะเป็นแบบไหนนะคะ นี่แหละค่ะนี่ก็คือบริเวณด้านข้างของตัวบ้านนะคะพอเดินมาอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็จะเจอเป็นบริเวณด้านหน้าที่มองอีกจากมุมหนึ่งของด้านหน้าของตัวบ้านนะคะ นี่แหละค่ะก็คือแบบบ้านนะคะ ในงบราคาที่ 100,000 บาทนะคะ ซึ่งรวมวัสดุอุปกรณ์ทุกอย่างแล้วนะคะ ซื้อของนะคะ 75,000 บาท แล้วก็จะเป็นค่าสร้างค่าช่างนะคะ 25,000 บาทค่ะ นี่ค่ะ ซึ่งตอนเย็นนะคะจะบรรยากาศดีมากเลยนะคะ จะมีบริเวณนะคะ นั่งเล่นหน้าบ้านนะคะ เป็นบริเวณระเบียงแบบนี้นะคะ ซึ่งจะมีเก้าอี้เอาไว้นั่งเล่นพักผ่อนหย่อนใจหน้าบ้านนะคะ ซึ่งสามารถเอาไปทำแบบที่บ้านสวนหรือว่าบ้านเล็กๆกลางทุ่งนานะคะ เนี่ยค่ะ บริเวณนั่งเล่นหน้าบ้านจะเป็นแบบนี้ค่ะ ซึ่งสงบร่มรื่นมากเลยนะคะ คลิปนี้นะคะเราต้องบันทึกเสียงนะคะ เพราะว่า บ้านหลังนี้นะคะ จะอยู่ติดถนนใหญ่นะคะ ซึ่งจะเป็นเสียงดังมากเลยนะคะ เราจึงได้บันทึกเสียงไว้นะคะ นี่ค่ะ บริเวณทางเข้าหน้าบ้านนะคะ ก็จะเป็นประตูกระจกแบบบานสวิงแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ